โอ้ทุกวันนี้อากาศเป็นร้อนจัดเด้อ ได้ยินข่าวก็อะไร ร้อนจนตาย <laughs> ตายกลางแดด เพราะในอากาศร้อน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรักษาอารมณ์ของตัวเราเอง เรื่องการรักษาอารมณ์นี่เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าอากาศร้อน มันจะเสริมอารมณ์ เสริมภายในจิตในใจของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัวไป บางทีเราก็ไม่เจตนา แต่มันก็ทำให้เราผิดพลาดไป แต่การเจตนานั้น เป็นสิ่งที่ไม่ดี พอยิ่งอากาศร้อนมันก็ยิ่งเสริมเข้าไปได้ง่าย เพราะนั้นการรักษาจิตรักษาใจ จึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเรารักษาใจของเราได้ดีแล้ว แม้ภายนอกมันจะหนาวจะร้อน ภายในจิตในใจของเรามีความเบิกบานมีความผ่องใสได้ แต่ถ้าเราไม่รักษาใจของเราล่ะ ใจร้อน เวลาอากาศมันร้อนใจก็ร้อนไปพร้อม ทำให้เกิดเป็นความหงุดหงิด เกิดเป็นความ เศร้าหมองเกิดเป็นความขุ่นมัวขึ้นมา ผลที่สุดมันหงุดหงิดเศร้าหมองไม่เฉพาะภายในจิตในใจของตนเอง มันเยอะขึ้นมาก็ล้นขอบล้นเขตออกมา มาทางกิริยา กายวาจาของตนเอง ก็เลยเป็นการกระทบกระเทือนไปหมด เพราะเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะ การอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะแต่ละท่านแต่ละคนก็ต้อง ช่วยกันดูแลรักษาหมู่รักษาคณะ การที่รักษาหมู่รักษาคณะ ได้ดีก็คือรักษาตัวเราเองเนี่ยแหละรักษาใจเราเองรักษาตัวเราเอง เพราะเราก็ส่วนหนึ่งของหมู่ของคณะ ถ้าเราไม่รักษาใจตัวเองไม่รักษาตัวเราเอง ไอ้ตัวเราเนี่ยแหละ มันจะเป็นหอกทั้งข้างแค่ จะไปทิ่มแทงคนอื่นเขา ให้วุ่นวายให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปพร้อม แต่ถ้าเรารักษา ใจเราดีแล้วเรารักษากายเราดีแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่แสดงออกมามีแต่ความนุ่มนวล มันก็เป็นไปเพื่อการส่งเสริม ให้การอยู่ร่วมกันมีความอบอุ่นมีความร่มเย็นทั้งที่ภายนอกมันร้อน แต่การอยู่ร่วมกันของเราก็ร่มเย็นได้เบิกบานผ่องใสได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะการใดฤดูใดก็ตามการรักษาใจแล้ว ต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน รักษาใจตัวเราเองให้ดี ให้อยู่ในข้อวัดอยู่ในข้อปฏิบัติ อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ครูบาอาจารย์ที่แนะสอนออกไปพูดออกไปกล่าวออกไป ถ้าไม่ได้แนะสอนไม่ได้กล่าวออกไปเปล่าๆแบบขนองปาก แต่ท่านแนะสอนออกไปพูดออกไปด้วยความจริงจังต้องการให้ ศิษยานุศิษย์ทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่พูดแล้วเข้าหูขวาออกหูซ้ายเข้าหูซ้ายออกหูขวา การพูดการแสดงธรรมะออกไปมันไม่ใช่ของง่ายๆหรือไม่ใช่ของสบายๆมันเหนื่อย จะให้มาชี้หน้าดูด่าว่ากล่าวชี้บอกอันนั้นผิดอันนี้ถูกกันอยู่จ้ำจี้จ้ำไชอยู่ทุกวัน มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ข้าทาสนี่ ข้าทาสเนี่ยประเภทข้าทาสมันต้องจ้ำจี้จ้ำไชต้องจี้ต้องด่าต้องดุเป็นใบแบบนั้น มันลักษณะของพวกข้าทาส แต่เราพ้นจากความเป็นข้าทาสแล้ว แต่เราเป็นผู้ประเสริฐเราเป็นผู้เจริญแล้ว เป็นคนเข้าวัดมันเป็นคนเจริญแล้ว มันเหนือชั้นกว่าพวกข้าทาสมาแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่เหนือ กลุ่มข้าทาสเราก็อย่าทำตัวของเราเองให้เป็นข้าทาส ต้องคอยให้ได้จ้ำจี้จ้ำไชต้องคอยให้ดุด่าว่ากล่าวกันมันไม่ใช่อย่างนั้น ทุกคนก็มีสติปัญญาด้วยกันทั้งนั้นแหละสิ่งใดที่ครูบาอาจารย์แนะสอนออกไป เราก็น้อมนำมาตรวจตาดูตัวเราเอง เอาทำคำสอนของครูบาอาจารย์นี่แหละมาเป็นกระจกเงาส่องดูตัวเราเอง ส่องดูพฤติกรรมของตัวเราเอง ว่าพฤติกรรมของตัวเราเองที่แสดงออกไปที่เกี่ยวข้องออกไปเนี่ยนะมันเป็นยังไง เพราะทุกคนเขามีตามีหู เขารู้จักดูรู้จักฟังอะไรถูกอะไรผิดเขาก็รู้เขาก็เห็น ไม่ใช่เราทำไปแล้ว ผิดยังไงก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น มันก็เลยทำไปแบบหน้าด้านด้านไปแบบนั้นไม่ใช่ หรือจนมึนจนทำจนมึนจนเป็นความเคยชินไปเลย ถ้าเป็นความเคยชินแบบนั้นมันก็ไม่ได้แล้ว มันแก้ไม่ไหวแล้วมันมีแต่ปาดคอทิ้งเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นอากาศร้อนต้องพยายามดูแลรักษาสุขภาพกายรักษาสุขภาพใจของตนเองให้ดีแล้วก็จะก่อเกิดเป็นประโยชน์ต่อหมู่ต่อคณะด้วย แต่ถ้าเราไม่รักษาใจของเรา ไม่รักษากายของเรา ผลที่สุดกายของเราก็อาจจะเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา จิตใจของเราก็เศร้าหมองขุ่นมัว ดิ้นรนทุรนทุรายก็ออกไปกระทบกระเทือนบุคคลผู้อื่น สร้างความเดือดร้อนไปทั่วไปหมด อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการเราเข้ามาวัดเราก็เข้ามาต้องการความสงบ เราเข้ามาต้องการความเบิกบานความผ่องใส เราต้องการเข้ามาแสวงหาบุญ เราก็ตรวจตาดูตัวของเราเองว่าการที่เรา ปฏิบัติเราทำอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นบุญไหม มันสมกับการเข้ามาวัดไหม ตรวจตาดู เห็นส่วนใดบกพร่องแล้วรีบแก้ไขอย่าดันทุลังอย่าดื้อรั้นดันทุลังมันไม่ใช่ลักษณะของคนเข้าวัด คนเข้าวัดต้องเข้ามาเพื่อจะแก้ไขเพื่อจะชำระตัวของเราเอง น้อมนำเข้ามาดูตัวของเราเอง เอาข้อวัดเอาหลักธรรมหลักวินัยเอาหลักธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์มาเป็นกระจกเงาส่องดูการประพฤติปฏิบัติดูพฤติกรรมของเราเอง ถ้าเราทำได้ดีแล้วมันไม่มีใครตำหนิติเตียนเราหรอกมีแต่เขาชื่นชมยินดีอยากได้เราเป็นหมู่เป็นเพื่อน อยากได้เราเป็นพี่เป็นน้อง แต่ถ้าเรายังมีแต่แนวขวางหูขวางตาขวางอัดขวางทำอยู่ ใครๆก็รังเกียจ ไม่อยากได้เรามาเป็นพี่เป็นน้องไม่อยากได้เรามาเป็นหมู่เพื่อน มีแต่คนรังเกียจอยู่ที่ไหนคนรังเกียจ แล้วการสร้างให้หมู่เพื่อนเขารังเกียจมันเป็นมงคลไม่ถามดู คนเราอยู่ที่ไหนต้องสร้างให้เขารักเราให้ได้ ให้เขาปรารถนาต้องการคบค้าสมาคมกับเราให้ได้นั่นแหละเป็นมงคล อันนี้เพราะฉะนั้นอยู่เข้ามาวัดแล้วพากันตั้งอกตั้งใจที่จะมา อบรมจิตอบรมใจมาชำระ กายวาจา ใจของเราเอง เราจะหมั่นชำระกาย วาจาของเราด้วยศีล เราจะหมั่นชำระจิตใจของเราด้วยสมาธิด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติของพวกเราทุกท่านทุกคน ให้มีสติหมั่นมีสติฝึกสติออกมา โดยการนั่งภาวนาโดยการเดินจงกรม อากาศมันร้อนๆเราก็หลบมุมไปตรงไหนลดใต้ร่มไม้ใต้ร่มเงาที่ไหนมันพอมีลมโกกมา พอให้ได้ผ่อนคลายจากความร้อนบ้างเราก็ไปหลบลี้ไปตรงนั้นแหละ ที่เงียบที่สงบใต้ร่มไม้ ไปหาเดินจงกรมหานั่งภาวนา เข้ามาอยู่วัดเข้ามาในวัดแล้วอย่าเพ่นพ่านพันผ่าน มีแต่ ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปกับ สิ่งที่ไร้สาระ อันนั้นไม่เป็นประโยชน์ มันเวลาการเวลามันหมดไปหมดไป มันหมดไปพร้อมคือกินชีวิตของพวกเราด้วยเวลาที่มันหมดไปหากลับคืนมาไม่ได้เลย สิ่งใดจะมีคุณค่าเท่ากับเวลาแหละ เพราะนั้นเวลาที่มันหมดไปไม่งั้นหมดไปพร้อมกับก่อเกิดเป็นประโยชน์ต่อตัวของเราเอง นี่แหละจึงสมกับว่าพวกเราเข้ามาในวัด เข้ามาอยู่ในวัด เพื่อการแสวงหาบุญเพื่อการอบรมจิตอบรมใจของเราเอง สิ่งใดที่มันไม่ถูกต้องสิ่งใดที่มันไม่เป็นธรรมเราก็จะบันตัวตาและชำระออกไป เห็นเราจะดื้อรั้นดันทุลัง หมู่เพื่อนเขาบอกด้วยเมตตาแล้ว เราก็น้อมรับมาประพฤติปฏิบัติน้อมรับมาแก้ไข เมื่อเขาตักเตือนเราด้วยเมตตาแล้วตักเตือนเราด้วยความปรารถนาดีแล้ว เราก็ต้องเปิดใจรับ เปิดใจดูเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเหมือนกับขี้ฝุ่นยักษ์ใหญ่มันเลอะอยู่ที่หน้าเราเนี่ย เราไม่เห็นแต่คนอื่นเขาเห็นได้ ไอ้ความผิดพลาด ในตัวของเราเองเราอาจจะไม่รู้ไม่ทันรู้ตัวแต่คนอื่นเขารู้คนอื่นก็เห็น เพราะฉะนั้นเขามาเช็ดให้ เราก็ยินดีขอบด้วยยินดีที่ขอบใจเขาที่เขายังมีน้ำจิตน้ำใจมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้เรา เขาคำบอกกล่าวของเขาการชี้แนะของเขานั่นแหละเป็นการมาเช็ดช่วยเช็ดหน้าเช็ดตาเรา เพราะเป็นสิ่งที่เรา อาจจะไม่เห็นไม่ทันไม่รู้ แต่คนอื่นเขารู้คนอื่นเขาเห็น เขาตักเตือนเราด้วยเมตตาเราก็เปิดใจรับ แล้วก็ยินดีที่จะน้อมนำมาแก้ไข อันนี้จึงขึ้นชื่อว่าการเข้ามาศึกษามาประพฤติปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นครูเป็นอาจารย์ได้ทั้งนั้นแหละ จึงให้พากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความ ร่มเย็นเป็นสุขของตนเองและของหมู่คณะด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ รับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พร พากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัมภะโร วินัสสตุมาเต ภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภวะ ภิวานทนาเส ริสานิต โวยทายปัจจายโด ใจตารอยธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสา โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายเสติทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยาสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคะตุสาปฏิวตา สัพพพุทธานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคะตุสาปฏิวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังขานุภาเวตา สัทธาโสติ ภาวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน อย่างน้อยได้ฉันขนมหรือเปล่าวันนี้ มีขนมฉันหรือเปล่า ฮะ มี แล้วมีเยอะไหมล่ะ เยอะพอฉันอยู่ เฮ้ยก็ไปชวนหมู่เพื่อนมาบวช เฮ้ยไปบวชเว้ยขนมเยอะเลยเว้ย บอกเลยไหม หลวงพ่อ สมัยไปสร้างวัดป่าหนองไผ่ใหม่ๆเด็กเล็กๆแบบเนี้ย เด็กในหมู่บ้านเข้ามาช่วยทำงาน มาช่วยทำงานในวัด แล้วก็ พอเช้ามา พระเราอนุโมทนาให้พรเสร็จก็ยกอาหารไปแบบเราเนี่ยก็ไปกินข้าวกินอาหารกันเสร็จแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานล้างชามแล้วก็ไปโรงเรียน แล้วพอเย็นโรงเรียนเลิกมันก็มาช่วยพระกวาดลานวัดอะไรต่ออะไรไป ไอเด็กคนนี้ก็โตไปโตไปนะ มีอีก2 คน มันต่อมาก็มันจบป.7 แล้วก็ไปบวชจบป.6 แล้วไปบวช นู่นไปเป็นเรียน9ประโยค เดี๋ยวนี้ทำงานกองเลขา เถรสมาคม วันนั้นไปเจอมันที่สนามบิน มันเข้ามากราบกลางสนามบินเลย เราก็จำไม่ได้นะ หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อจำผมได้ไหม เราก็มองเหลือๆมันใคร ผมชื่อนั้นชื่อนี้ ใครวะ ถามอยู่ที่ไหน ผมอยู่บ้านโพนแดงครับ อ้าวพอบ้านโพนแดงเราก็ได้ยินว่าลูกของตานั่นตานี่ไปบวชนะ เอ้าลูกตานั่นใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ เอ้า ได้ยินว่าได้ไปเรียน9ประโยชน์แล้วใช่ไหมใช่ครับ ตอนนี้ผมทำงานในคณะสงฆ์ทำงานให้มหาวิทยาลัยจุฬาเป็นอาจารย์สอนอะไรต่ออะไร เลยนั่งคุยกัน มันบอกว่ายังไงรู้ไหมโอ้ยหลวงพ่อ ผมไม่ ลืมเลยชีวิตของผม ชั่วชีวิตผมจะไม่มีผมคงไม่มีโอกาสลืมเลย มัน หลวงพ่อประทับอยู่ในใจของผมมาตลอด ผมเกิดมาได้กินขนมอร่อยที่สุดไปกินอยู่ในวัด ผมรู้จักขนมอันนั้นรู้จักขนมอันนี้อยู่ในวัด เนี่ย ผมมองหลวงพ่อเนี่ยความรู้สึกของผมมองหลวงพ่อเหมือนเทพเจ้าเหมือนอะไรสูงสุดอะไรต่ออะไรให้ผมยึดเหนี่ยวไว้นั่น เนี่ยแกพูด <laughs> คือเกิดมาไม่ไอ้ลำก่อนนี้นะ ก่อนนี้เราไปเจอเด็กน้อยแบบนี้ เดินหำกินข้าวแล้วบอกกินแล้วครับกินกันยังจำปลาแดกครับ เอ้า หำกินข้าวแล้วบอกกินแล้วครับกินกันยังจำปลาแดกครับ ถามวันไหนวันไหนก็จำปลาแดกจำปลาแดกเราก็เลยนึกว่ามันพูดติดปากกันนะ เอ้าพอถามเด็กคนไหนก็จำปลาแดกครับจำปลาแดกครับเราเลยคิดว่ามันพูดเป็นคำพูดติดปาก แต่พอไปดูจริงๆแล้วไปถามจริงๆมันอีหลีแบบนั้นเนี่ย นั่งล้อมวงนี่ปลาแดกถ้วยหนึ่งหรือปลาแดกไอ้ทอดไอ้ปิ้งย่างอะไรต่ออะไรถ้วยหนึ่งโอ้ยจับคนเดียวเนี่ยนั่งล้อมวงจ้ำไป <laughs> มันจริงๆเลย พอได้มาวัดโอ้โหได้กินขนมอันนั้นกินขนมอันนี้ มันประทับอยู่ในใจ แล้วจริงๆแล้ว หลวงพ่อเองอ่ะ สมัยเป็นเด็ก ก็ไอ้วัดข้างบ้านน่ะ วัดข้างบ้านน่ะเจ้าคุณแสน เป็นที่ประทับใจของเด็กเด็กทุกคนเลยไป ท่านไป กุฏิของท่าน แต่ท่านเป็นเจ้าวาดแต่ท่านไม่ดุ ท่านใจดีแต่พระองค์รองท่านน่ะอาจารย์ไหนอาจารย์เหลาอาจารย์เหลากับอุปชาหลวงพ่อเนี่ย นั่นน่ะดูเป็นเสือเลยเดี๋ยวไหม ไม่เลียวเดี๋ยวฟาดเด็กเลยเดี๋ยวไหม มาเนี่ยเราประทับใจเจ้าคุณใหญ่ประทับใจยังไง พอเด็กๆเข้าไปเนี่ย นะเด็กๆเข้าไปเนี่ยท่านจะไปเขียน ไอ้คำถามไอ้คำถามในธรรมะเนี่ยนะ พระพุทธบิดาชื่ออะไรพระพุทธมารดาชื่ออะไรแล้วไปแปะไว้ตามใบไม้รอบกุฏิท่านน่ะกุฏิท่านเนี่ยไอ้ต้นไม้ก็ครึ้มๆไม่เห็นไอ้กิ่งไม้ก็ค่อยต่ำๆไปนะ ท่านก็เขียนคำถามในธรรมะเนี่ย ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีใครบ้าง พุทธสาวกของพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายชื่ออะไรอะไรต่ออะไรเนี่ยท่านก็แปะไว้แปะไว้เนี่ย ไอ้เราเป็นเด็กก็ตามแม่ ไปจังหันเนี่ย พอแม่ไปใส่บาตรไปจังหันแล้วไปฟังเทศ ท่านไอ้เราก็ ไปเดินเล่นแล้วไปอ่านดูคำถามได้คำถามตรงไหนเราก็เด็ดมาเนี่ยวิ่งไปหาท่านหลวงปู่หลวงปู่ผมตอบได้ครับว่า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีโกธัญญาวัปปะทปฏิยะมหามานะอะไรกดว่าไปแหละ แต่ท่านก็ให้รางวัลเนี่ย ขนมเอ่ยลูกอมเอ่ยอะไรต่ออะไรท่านจะเก็บขนมไว้อยู่ทั่วไปหมดเลย ไอ้เราก็จดจำเราประทับใจตรงนี้ ประทับใจไม่ลืมเนี่ย เข้าหาไปหาพระโอ้ยได้กินขนมได้อะไรต่ออะไรอยู่บ้านวันหนึ่งอย่างเก่งก็ได้กินขนมสักสองอย่างสามอย่าง แต่ไปวัดเนี่ยคนเข้ามา20คนมีขนม20อย่าง ใช่ไหม ยังไงเราก็เห็นแหละในวัดนี่ขนมเยอะไอเรายังไม่รู้จักธรรมะหรอกเรายังไม่สนใจธรรมะหรอก เราก็สนใจขนมนี่แหละ เราจะไปวัดก็ไปเพราะขนม แล้วไปพอไปเริ่มต้นจากไอ้ขนมมันดึงดูดเราไป จากนั้นก็กุศโลบายของครูบาอาจารย์เนี่ยมีกุศโลบายทำให้เราสนใจธรรมะ พอเราไปอ่านเราอ่านเราตอบไม่ได้เรากลับบ้านเราก็ไปเปิดหาหนังสือแหละ เปิดหนังสือในโรงเรียนเราเรียนอยู่ป.2 เราไปหาหนังสือป.4 ป.5 มาเปิดหาคำตอบไปนะเห็นไหมมันก็จูงมาจูงมา อันนี้เรา มา ประทับใจตั้งแต่นั้นมา เพราะนั้นมาเรามาเห็น ครูบาอาจารย์บางท่านบางองค์ท่านจะเอาแต่คนแก่ เอาแต่ผู้ใหญ่ คนแก่มันก็ลดไปลดไปลดไปแล้วถ้าเราไม่จับเด็กน้อยแล้วเมื่อคนแก่หมดไปแล้วใครมาแทน เพราะฉะนั้นถ้าเราฝังใจไว้ตั้งแต่เด็กเด็กเล็กเด็กน้อย เราไปจับเด็กเล็กเด็กน้อยไว้เนี่ยเริ่มต้นก็เอาขนมเนี่ยไปล่อมัน เปิดมันติดมันก็เข้ามาใกล้ชิดเราเราเป็นโอกาสที่เราจะป้อนธรรมะ แล้วการความใกล้ชิดที่มันเข้ามาใกล้ชิดวัด ใกล้ชิดพระเนี่ยต่อไปมันมีความสนใจมันก็เข้าวัดมันก็ไม่เก้อเขินแหละ มันกล้าเข้ามาคุยกล้าเข้ามาถามกล้าเข้ามาพูดสนทนาด้วยแต่ถ้ามันไม่มีพื้นฐานของการเข้าวัด พอมีความสนใจจะเข้าวัดไม่รู้จะไปพูดยังไงไม่รู้จะไปทำอะไรไม่รู้จะเข้าไปหาท่านยังไงอะไรต่ออะไรมีแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ผลที่สุดมันเลยห่างออกไปห่างไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นการฝัง จิตฝังใจคนเนี่ยฝังลงไปตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อย เราจึงเห็นดูเลยลัทธิอื่นศาสนาอื่น เขาปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยนี่ แต่ของพวกเราโดยส่วนมากเอ้ยเอาเด็กไปเดี๋ยวมันร้องกวนเดี๋ยวมันไปเล่นซนเดี๋ยวมันอะไรอะไรไม่เอาอย่าไม่เอาไปอย่าเอาไป เอาแต่พูดเท่าแบบนี้เนี่ย <laughs> มันก็หมดแล้ว แล้วเด็กเล็กเด็กน้อยโอ้ยต่อไปมันไม่มีพื้นฐานมันโตขึ้นมามันอาจจะมาเกเรเกตุงในวัดก็ได้นี่มายิงนกตัดไม้เลยอะไรตอนวุ่นวายในวัดเนี่ย เพราะไม่มีพื้นฐานในวัด โจงมาตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยแบบนี้ดี ให้มันคุ้นเคย เด็กเล็กเด็กน้อยเริ่มต้นกันนี่แหละขนมเนี่ยตัวสำคัญ เพราะนั้นไปดูวัดป่าหนองไผ่ จุดไหนที่อาตมานั่ง จะมีกระป๋องลูกอมไว้ทุกจุดเลยนะในศาลาเอ่ยในโรงครัวเอ่ยในกุฏิเอ่ยจุดไหนที่อาตมาไปนั่งเนี่ยจะมีลูกอมไว้แจกลูกอมมาอากาศสวยๆถ้ากราบสวยๆได้บุญเนอะเนี่ย ก็มากราบไปแบบนี้ พอออกไปบิณฑบาตก็ลูกอมใส่กระเป๋าไปหน่อยนึง มันก็มานั่งนบอยู่ข้างทางเลยก็โยนลูกอมโยนลูกอมไปไอเด็กบางคนออกมาไม่ทันพระร้องไห้แง่ คือ ดึงเด็กมันให้มันเข้าวัด ดึงเด็กให้มันคุ้นเคยกับพระ อันนี้สำคัญ